เลขสามตัวหกสองเก้า
โอ้เข้าสาม
ของเฮียของเฮียเฮียเขาได้แสนห้า
เออ
อืมเจ๊นงอ่ะ
เจ๊นงได้แค่สามหมื่นเองไม่กล้าของเฮียเข้าเลยนะ
นี่น้ำโต
โอ้สาม
สามตัวตรง
สามตัวตรงเลยเหรอเจ๊
ค่ะสามตัวตรง
โอ้
โอ
งวดเมื่อ้กี้นี้
อืม
สามตัวตรงเลย
สามตัวตรงเลย
ครับก็กราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมพบกันอีกแล้วนะฮะกับช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เรามาที่งานบวงสรวงนะ เอฟ ซี นะคือทำไมวันนี้ถึงบวงสรวงเพราะว่าได้โชคได้ลาภนะ เอฟ ซี ครับได้โชคได้ลาภเป็นประจำท่านก็เลยต้องได้เลี้ยงภูมิเลี้ยงภูมิเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าทางนะ เอฟ ซี เนาะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะ เอฟ ซี นะครับวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะฮะวันนี้เจนงนะฮะแม็กเจตลาดนะครับที่ขายหอมกระเทียมนะวันนี้ท่านเรียกมานะครับบอกว่าวันนี้จะมีโชคลาภให้มาขอโชคลาภนะฮะเอาจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะ เอฟ ซี เนาะครับ
บ่ได้พ้อกัน
สวัสดีจ้า
สิจั่งใดน้อมื้อนี้ไหว้ภูมิเจ้าที่บ่ค่ะ
จ้ามื้อนี้ไหว้อันมื้อนี้ไหว้อันเจ้าที่มื้อนี้เลี้ยงเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
แล้วก็ปู่ย่าตาทวดแล้วก็ลูกอยู่นี่ล่ะสององค์
อืม
ทองแดงแหวนทอง
คือคือคือ
ภูมิเจ้าที่
ภูมิเจ้าที่หรืออะไรครับ
ใช่ภูมิเจ้าที่
ยิน
ท่านท่านมีชื่อด้วยใช่ไหม
มีชื่อมีชื่อว่าจำไม่ได้ละ
แล้วทองแดงอันนี้คือใคร
ทองแดงคือลูกชาย
อืมกุมารทองบ่
ทองแดงแหวนทองคือลูกชายแม่นไปตลาด
อ๋อกุมารทองเหรอครับอ๋อ
โอ้
น้ำ
อ๋อ
ที่เพิ่นมาบอกเลขดู๋ๆน่ะบ่ค่ะ
อันแม่นที่เพิ่นมาบอกเลขนี่ละ
โอ้
ชื่อชื่ออะไรนะแหวนทอง
แหวนทองกับทองแดงพี่กับน้อง
แหวนทองอ๋อเป็นกุมารทองใช่ไหมฮะ
กุมารทองคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งอยู่ประมาณปหก
แหวนทองกับทองแดง
ครับ
แต่ว่าอีกคนหนึ่งอยู่ประมาณอนุบาล
เคยเห็นไหมครับเจ๊มาในนิมิต
มีแต่ในฝันไม่เคยเห็นตัว <laughs> แต่ในในฝันเห็น
ในฝัน อ๋อในในฝันนี่เห็นอยู่ อืมเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายทั้งคู่
ครับผมอ๋อคนนี้ใช่ไหมที่ว่ามาบอกเลขเจ๊แม่นๆ
ใช่แล้ว
อื ม
น้องทองแดง
สอง สององค์นี้แหละ
กุมารทอง
กุมารทองเนาะ
ทองแดงแหวนทอง
ทองแดงแหวนทอง
แหวนทองเนาะชื่อเพิ่น
แหวนทองน้องแหวนทอง
เออ
อืม
ครับ
เพิ่นบ่มาบ่ก่อนไหว้
โอ้มื้อคืนก่อนมาอยู่
เออๆเป็นยังไงครับเจ๊เล่าให้ฟังหน่อย
เออเพิ่นว่าจั่งใด
มื้อคืนก่อนนี่มานั่นมาแต่ว่าพี่สัมผัสได้แต่ว่าพี่บ่เห็นตัว
ครับ
อืม
พี่สวดมนต์พระมหาจักรพรรดินี่ล่ะพี่สวดอยู่สวดอยู่สวดสวดประมาณเก้าจบนี่ล่ะเสร็จแล้วพี่ก็เลยไปไปเห็นขนมที่พี่ซื้อมาเป็นทางนั่นแหมพี่ก็เลยแกะออกมากินแกะออกมากินปั๊บ
ครับผม ครับ
พี่กำลังอั่นจกขนมอยู่จั่งซี้ล่ะเพิ่นมาสัมผัสมือพี่เฮ็ดจั่งซี้ล่ะมือพี่เลยเฮ็ดจั่งซี้ล่ะแล้วก็มีอิหยังมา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 แตะอยู่มือนี่ล่ะ
อืม
ครับ
ก็เลยเหลียวเบิ่งว่าเอ้าอิหยังมาไต่
เออ
มีมดมีหยังก็เลยเหลียวเบิ่งอ๋อก็เลยคิดพ้อว่าเขาอยากกินขนมนำ
อืม
ผู้แม่ก็เลยบอกว่ากินยังบ่ได้ดอกตอนนี้มันมืดแล้ว
กุมารทอง
อ่าต้องกินวันที่ที่ห้านี่ล่ะบอกเลาว่า
อืม
บอกมาว่ามื้อวันที่ห้าแม่แม่แม่จะเลี้ยงจะมีผลหมากรากไม้มีน้ำแดงที่หล้ามักนั่น
กินวันที่ห้า อืม อ
เอออาหารหวาน
ืมน้องกุมาร
คาวมีไก่มีหยังนั่นจั่งค่อยกินแม่สิเลี้ยงมื้อนั้นก็เลยบอกเลาก็เลยนอน
อืม
ก็ก็ส่ำนั้นความความที่เราเราสัมผัสได้
ค่ะ ยามเพิ่นมาให้เลขนี่คือเพิ่นเข้าฝันบอกเลยค่ะ
เข้าฝัน
อ๋อ กุมารมาหา
แต่ว่า อั่นตอนนั้นน่ะพี่พี่ถูกเลขหกสี่เล่นแค่ห้าตัวห้าตัวสามตัว
ค่ะ อืม
ได้ก็บ่เกินห้าพันบ่เกินหกพัน อั่นบัดทีนี้อันนั้นพี่ฝันว่าพี่มาจากตลาดเนาะพี่ก็เลยพี่ก็เลยย่างเข้าไปพี่เห็นเด็กน้อยประมาณอยู่
อืม
ป. หกใส่ชุดกีฬาอยู่ในบ้านพี่ก็เลยถามว่าเอ้าบักหลาบักหลาเป็นไผคือได้เข้ามาอยู่ในบ้านยายอั่นผมมาอยู่นี่แต่โดนแล้วว่าซั้นว่าผมมาอยู่นี่แต่โดนแล้วว่าซั้น
อืม
หลาเป็นไผผมมาอยู่นี่แต่โดนแล้วโอ้ยยายอั่นตาอั้นอยู่เรือนนั่นก็บ่รู้จักกวาดบ้านเนาะถ้วยก็บ่ล้างข้าวก็บ่หุง
อืม
เออบัดทีนี้เด็กน้อยคนนั้นมันก็อั่นไปหุงข้าวแล้วก็ไปกวาดบ้านแล้วก็ไปล้างจานก็เลยว่าบักหลาแม่นไผผมผมเป็นลูกยายว่าก็เลยรู้จักว่าเด็กน้อยคนนี้ล่ะก็เลยว่าก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยว่าคือฝันนี้คือฝันเห็นเด็กน้อยสิเป็นเลขหยังน้อก็เลยซื้อบ้านเลขที่หกสี่มันออกมันออกสี่หก
อืม อื ม
ครับ
อืม ๆ
นั่นล่ะออกสี่หกมันหนึ่งหกสี่
เป็นเป็นลูกว่าซั้นเถาะ แต่ว่าเราหั้นบ่มีลูก
จ้า
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นลูกเรา
เป็นลูกเราเราเอามาแต่ว่าที่แรกบ่ทันได้รู้ดอก
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยมาอ๋อก็เลยว่านี่ล่ะเพิ่นมาบอกนี่ล่ะ
อืม
นั่นล่ะมื้อนี้เลี้ยงเพิ่นมื้อนี้มาเลี้ยงมาเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ภูมิบ้านอยู่นี่ล่ะเพิ่นรักสมรักษาอยู่นี่เราไปเรามาเนาะกลางค่ำกลางคืนให้เราทำมาค้าขึ้นปีละเทื่อเราเฮ็ดครบรอบปีละเทื่อเลี้ยงเพิ่นแล้วก็ขอขอพร้อมขอโชคขอหมานแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ รอเลขธูปเนาะค่ะ
รอเลขเอ้าบ่ทันได้จุดอยู่
จุดจุดแล้วครับอา
จุดแล้วนะจุดแล้ว กำลังจุด กำลังไหม้ บ่มีเลขมักบ่ค่ะงวดนี้
ว่างหั้นว่างหั้นแหมน้องโบพี่เกือบได้รางวัลที่สี่
อืม ฮะ เกือบได้รางวัลที่สี่
เนี่ยเด้พี่จะเอาเรื่องก็ได้ต้น
มันผิดติ
มันบ่ผิดแล้วมันอยู่คนมัน
มันสับกันอยู่
มันเป็นตาเหลือใจอีหลีเดะ
เออ ถูกลอตเตอรี่ดีดีเด้
ที่แรกพี่ก็ว่าเอ้าคือจั่งเป็นคล้ายๆว่าคือของข้อยมีแท้เลขตัวเนี้ยซั้น
อืม อืม
ก็มาเบิ่งพั้น
อืม เออ
แต่ว่า
มีเลขมักในใจบ่นี่
แต่ว่า แต่ว่าน้องโบ
เลขอันมักเลขอันนั้นมีบ่
ฮะ เลขอันไหน
เลขที่เราเฮ็ดไว้มีบ่
เลขเลขสูตรได้ทำไว้ไหมครับ
อ๋อมีอยู่มีอยู่
เออๆ
อืมเลขสูตรนี่เดินดีไหมครับเจ๊
เข้าดีอยู่นะ แต่ว่าเมื่อกี้น่ะ
อืม
มันหลุดไป
อืม
แต่ว่าที่ที่ผ่านๆมาได้
อืม
ครับ
ค่ะ
ที่ที่เรามาถ่ายไหมเ
อื
ครับ
ม
ฮียนนท์เขาได้แสนกว่าเลยนะ
หึ
พี่ได้สามหมื่น
อืม
โอ้
อืม
แต่ว่าเฮียเขาเขาบอกว่า เขาบอกว่า ก็ดีใจธรรมดาเขาเคยถูกมาแล้วห้าหกแสน
ครับ
อ่าเขาเฉยๆแต่ว่าถ้าถ้าเป็นพี่พี่เป็นลม
อืม
<laughs>
<laughs>
โอ้เคยเคยเคยถูกหลายสุดคือห้าหกแสน
แมนเฮีย แมนเราได้ ก็ได้เลขสามตัวเลขน้ำกันเนี่ยละเฮ็ดเอา
อืมเป็นเลขสูตรใช่ไหมเจ๊ที่ทำด้วยกันนี่
เลขสูตรมั่งขันน้ำมนต์มั่งของเฮียด้วยของเราด้วยมันมาตรงกันไง
โอ
อืม
ต่างคน้ก็ต่างได้
ครับ
อืม
แต่ว่าเรามารวมกันแล้วมันถูก
อืม
ส่วนมากจะสองตัวหรือสามตัว
เลข
สามตัวนะของเฮียเมื่อกี้เข้าก็ก็เข้านะ
ส่วนมาก ครับ
เมื่อกี้นะเลขขันน้ำมนต์ของเฮียนนท์เข้า
อืม อืม
หกหกสองเก้า
เอ้าสามตัวเลย
สามตัวเลย
โอ้คือบ่โทรบอกแม่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าพี่นงไปไปวิ่งตัวอื่นไหม
อืม
ครับ
แต่ว่าเฮียเขาเสียดาย
งวดงวดนี้วิ่งตัวใด
งวดนี้บ้านเนี่ยมา
บ่ทันได้เฮ็ด
อ๋อของของเฮียนนท์ยังไม่มา
อ๋อ
ไม่ใช่
ครับ
ของเจ้เด้
ของเฮ้านี่
วิ่งตัวใด
เบิ่งก่อน
เดี๋ยวรอสักครู่นะ เอฟ ซี นะโอ้ถูกกันเป็นแสน
ใช่
อืม
อันนี้น้องโบเบิ่งเบิ่งเลขเลขที่ว่าพี่ถือลอตเตอรี่จะถือลอตเตอรี่
สูตรนี่บ่
อันจ้าเลขสูตรนี่ล่ะ
โอ้ถือจักแสนก็สูงสุด
ของเฮียเพิ่นถือสิบ่แม่นห้าหกแสนพุ่นบ่
โอ
บ่แม่นข้องยายนงเด้ของยายนงบ่ถือปานนั้นดอกบ่กล้าซื้อ้
โอ เฮียเพิ่นถือ
เฮียเฮาถือ
อืมสามตัวตัวใดก็แม่
เฮีย หนึ่ง
หนึ่งหยัง
หนึ่งอะไรครับ
เอาหนึ่งเอาหนึ่งสามเก้าแล้วกัน
หนึ่งสามเก้าเนาะตัวเด่นเนาะ
หนึ่งสามเก้า
จ้าตัวเด่น
อืม
ครับ
ตัวเด่นบ้าเลขถูกก็ขึ้นมาตัวหนึ่งเลขสามแล้วได้หัน
เอาเด
อ่า
เออ
หนึ่งสามเก้า
เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันเป็นตัวไหนนะครับเนาะ
จ้า
ครับนี่ เอฟ ซี ดูอันนี้สูตรไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันว่าจะได้ตัวไหนนะครับ
เออเลขถูก
อ่าเป็นเลขสูตรนะฮะเป็นเลขสูตร
แต่ว่าสามเก้านะมาแล้วเลขถูก
อืม
อืมหนึ่งในแม่เนาะสาธุ
เป็นเพียงแค่แนวทาง
สาม
สาธุสาธุ
เนาะ เอฟซี เนาะเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันว่าจะได้ตัวไหน
สามเก้านะมาแล้ว อืม
เอา เอฟ ซี มาดูเลขธูปกันนะครับผมตัวไหน เอฟ ซี คอมเมนต์มานะฮะสามเก้าแปดหรือเปล่านะครับสามเก้าแปดเนาะเป็น
แม่นแปดวะ
เลขธูปใช่
ไปส่องเบิ่งคักๆโอ้แม่นอีหลีสามเก้าแปด
สามเก้าแปดนะครับ
ของแท้